สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเป็นคนใช้แล้วก็อยากเป็นคุณนายนะคะ เออ ไป โอ้ยวันนี้คุณนายไม่อยู่นะจ๊ะ คุณนายสั่งไว้ ให้รดน้ำต้นไม้แล้วก็ดูแลบ้านดีๆ ถูบ้านกวาดบ้านให้อาหารแมวซื้อของที่ตลาดทำอาหารไว้รอ ไอ้ถ้าคุณนายกลับมาก็จะโทรมาบอก แต่ก่อนอื่นเลย ทำงานอะไรให้เสร็จก่อนละกัน ไปตลาดแล้วไม่ต้อง ฉันซื้อของมาตุนไว้ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกก็คือรดน้ำต้นไม้ อ๋อลืมแนะนำตัวเลยฉันชื่อแจ๋วลี่นะจ๊ะ เดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อน อ่ะเทน้ำใส่ต้นไม้ นี่นี่รดให้หมดเลย อ่ะรดให้หมดรดให้หมดโอ้ย อุ๊ยตาย อ่ะเราก็มากวาดบ้านกันต่อนะจ๊ะ อ่ะกวาดบ้านกวาดบ้าน วนไปวนมาวนไปวนมา เสร็จแล้ว ไปดีกว่า ต่อไปน่ะเหรอให้อาหารแมว หาอาหารแมวก่อนดีกว่าเฮ้ยอาหารแมวหมดลืมไป เดี๋ยวฉันลืมซื้อมาแล้วฉันก็ขี้เกียจด้วย ไม่เป็นไร นี่ค่ะอย่าเยอะนะเดี๋ยวคุณนาย บ่นฉันอืมกินเข้าไปอย่าเยอะนะ เนี่ยเอา อ่ะกินหมดแล้วเหรอดีมาก ฮะหมด ไม่นะฉันต้องไปที่เซเว่นซื้อของ อืม ไม่ใช่เซเว่นสิ ต้องเป็นห้างสรรพสินค้ายูมาร์ท ขอแต่งตัวสวยๆงามๆไปโอ้ยไม่ฉันต้องไปซื้อก่อน อืมไป อืมไปดีกว่า อืม เอาข้าวกล่องนึงค่ะขอบคุณค่ะ ไปได้ ทำต่อทำต่อ อ้าย แต่งตัวดีกว่าฉันนัดกับแฟนไว้วันนี้เพราะว่าคุณนายไม่อยู่ อืมไปดีกว่าเอาชุดคุณนายมาใส่ ชุดไหนดีนะ นี่แหละแล้วก็เอากระเป๋าไปด้วย นี่สิแบบนี้โอ๊ยอย่าเผลอวิ่งเป็นคนใช้สิ ต้องเดินให้เหมือนคุณนาย อืม ไปดีกว่า โอ้ย วันนี้คุณนายทิ้งรถไว้ให้ ยืมใช้ไปรับแฟนหน่อยละกันนะ แฟนมาแล้ว นี่ทำไมมาช้าจังล่ะไม่ช้าหรอกนะ ฉันจะพานายไปกินข้าว คุณนายทิ้งเงินมาให้ฉันน่ะฉันก็เลยจะเอาไปกินข้าว อ่ะ เดินช้าๆหน่อยสิเขาหาว่าฉันไม่ใช่คุณนาย เอาอะไรดีล่ะ ไอติมสตรอเบอรี่ก็แล้วกัน อืมอร่อยฉันปวดท้องอ่ะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เผลอวิ่งในร้านได้ยังไงเนี่ย อืม ฉี่จืดเลย ได้ไปไป ไปเรากลับบ้านกันเถอะ ฉันยังไม่อยากกลับอ่ะ วันนี้ก็มีวันเดียวซะด้วย หาอย่างอื่นทำไหมล่ะ อืมก็ได้นะ เออไปร้านซูชิไหม มันก็ยังไม่เปิดนะ ไปไหนดีล่ะ อืม ซื้อทาโกยากิสักแผงหนึ่งก็ยังดี เอาไปสองแผงเลย นี่มันข้าวนะ ฉันให้ผิดเอามาเถอะ ค่อยไปซื้อใหม่ก็แล้วกัน ไม่เป็นไรเพราะว่าในตู้เย็นก็ยังเหลืออีกเยอะ ร้านซูชิใกล้เปิดแล้วไปรอดีกว่า นี่ไง ถึงแล้วร้านซูชิ ใกล้จะเปิดแล้วล่ะ ไปรอกันเถอะ ไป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  สวัสดีค่ะซูชินะคะ ขอแพงๆเลยค่ะวันนี้ฉันรวยมาก อืมอร่อยจัง โอ้โหร้านนี้โคตรอร่อยเลย อืมฉันอิ่มแล้วอะกลับก่อนนะ กลับไปล่ะฮะจะกลับไหมเนี่ย กลับสิมันอร่อยอะมันไม่กินให้หมดล่ะ โอ้ยถูกๆนะ นี่อย่าพูดว่าแพงนะเดี๋ยวฉัน ฉันก็ถูกกล่าวหาว่าฉันเป็นคนใช้อีกหาว่าแพงว่างั้น เอ๊ะใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะ ฮะคุณนายจะกลับแล้วเหรอคะเดี๋ยวแค่นี้นะคะเดี๋ยวฉันทำของไว้ให้ ให้คุณนายฉันจะมาแล้วเนี่ย โอ๊ย ลงไปก่อนเลย อย่ามาส่งแล้วเนี่ยไม่ลงล่ะ อืมอืมลงก็ได้ ต้องรีบแล้วล่ะ คุณนายฉันจะมาแล้ว โอ้ยฉันวิ่งไม่มีใครเห็นหรอก ใคร คุณนายจะกลับมาแล้วต้องรีบเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดก่อน อืมชุดฉันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง เตรียมข้าวไว้ให้คุณนายดีกว่า ทอดไก่แป๊บ ทำอาหารไปเรื่อยๆอาเสร็จแล้ว ร้อนจริงๆเลย พัดสักหน่อย อ่าถึงแล้ว จะเตรียมอาหารไว้ให้หรือยังเนี่ย ฉันก็ไม่รู้นะ เดินไปเถอะนะ ยายแจ๋วลี่ คะคุณนาย เตรียมอาหารไว้ให้ฉันหรือยังโอ้โห แล้วได้ไปซื้อของที่ตลาดมาไหมเออไม่ได้ไปมาค่ะพอดีว่าฉัน มีของอยู่แล้วค่ะอ่ะงั้นก็ดี ช่วงโควิดไม่ต้องไปหรอกนะ อืมอร่อยจังเลยอร่อยมากเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะอร่อยใช่ไหมล่ะคะ ใช่จ้ะและนี่แกเอาพัดฉันมาโบกแล้วเหรอ เออ พัดก็ได้นะคะคุณนายไม่ต้องโบกหรอกค่ะ ก็พอดีแจ๋วร้อนนะคะ อ่างั้นเหรอ จะไปนั่งโซฟาเหรอฮะ เปล่าค่ะเปล่าค่ะ อืม อะไรกันเนี่ย อร่อยไหมคะคุณนาย อร่อยมากเลยฝีมือเธอใช้ได้ ขอบคุณค่ะคุณนาย